นั่งรออะไร บอกท่านผู้ชมสิ ผมนั่งรอไก่ครับ ใช่ไหม นอนเกียกขี้ดินแท้ หืม คือจังสินอนเตียงนอนเบาะอยู่คือสินอนเกียกขี้ดินแท้ลูก หืม มื้อนี้ลมแห้งแห้งพี่น้อง ก็แห้งย่านต้นไม้อยู่ ลมวือวืออยู่เด้อเหี่ยวมันมีแต่กกไม้แห้งเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งกกไม้แห้ง เสียงอะไรแอ้แอ้อยู่นะ เสียงเสียงเนาะ พูน พูนน่ะงัวออกมาแล้วพี่น้อง งัวสีสีดำดำพุ่นพี่น้องมีแต่งัวเด้อพุ่นน่ะ พุ่นน่ะงัว ฟังโลดเสียงลมพี่น้องละ อยู่ในป่าเนาะพุ่นน่ะโอ้ลมพัดอันขวดอันนั้นเด้อพี่น้อง ขวดโคกพุ่นน่ะ ตัวอะไรร้องน้อ ลมแห้งปานนี้ บ่ได้ย่างเข้าป่าแล้วแนวนี้ว่าสิย่างไปจอบอันนั้นอยู่ ไปจอบเห็ดอีกอยู่ก็บ่ได้ <coughs> หิมะบ่ทันได้เบิดดีปานใดพี่น้องอันมันก็ยังคาบมันอยู่เห็นบ่ขาวๆเขียวๆนั่นล่ะก็สิบ่งบอกถึงสภาพอากาศล่ะพี่น้องมันก็สิเป็นแบบ หนาวๆอยู่หั้นนะพี่น้อง โอ้ยคือครึ้มมาแล้วบ่เนาะครึ้มปึ๊บมาโลดมืดตึ๊บมาโลดบัดนี้ ฟังเสียงลมเด้อพี่น้อง อืม นี่นะต้นไม้สามต้นนี่พี่น้องต้นใหญ่ๆสามต้นนี่ ต้นแห้งเด้นี่พี่น้อง อย่ามาล้มใส่หัวข่อยเด้อ ตายนี่บ่มีผู้ใดเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้อย่าเพิ่มตาย โอ้ยพุ่นน่ะ ลมตึงๆมา อันนี้ต้นบักแอปเปิลมันบ่ตายเด้พี่น้องมันแบบ หน้านี่มันก็สิเป็นจั่งซี้ โอ้อิหยังคือมืดมาบัดนี้บัดมาก็มืดตึบโลดเดะ อื้อ โอ้ขี้เมฆมันบังเห็นบ่เมฆมันบัง อื้อมืดตึบโลด บ่ได้ใช้ระบบอันเปิดแสงนะ บ่เปิดแสงมัน บ่ใช้แฟลชนะใช้โหมดนี้ลองเบิ่งหั้นนะ ลองโหมดใหม่ จักมันนกอีหยังดอกฮ้องอีแออีแออยู่ ว่าตัวอีหยังวะ นะจอดเนาะเอาแจ็คเนาะ พี่จอดไม่ออกมาดอกเด้อตั้งแต่ว่าไอ้ ตั้งแต่ไฟระเบิดนั่นแหละพี่น้องกองไฟระเบิดเขาบ่ออกมาเลยพี่น้องหวาดกลัวอีกจากที่หวาดกลัวเป็นหมาที่ขี้ระแวงหวาดกลัวแล้ว ขวัญเสียจากอ้ายอ้ายตายหั้นนะพี่น้องบัดนี้ก็ มาเป็นจั่งซี้อีก ได้ยินเสียงระเบิดไอ้ข่อยเผาอีหยังละมื้อนั้นที่มันระเบิดตุ่มบัดนี้แล่นเข้าบ้านสั่น ย้านมาเลยพี่น้องบัดนี้ ตานาย มันบ่ออกมาจักเที่ยเดะมันออกมาเหี่ยวซื่อๆพี่น้อง แต่ว่าต้องประกบเขา เออต้องว่าให้ให้ให้คนนั้นพามาคันซั้น แกไม่ออกมาแกสิเหี่ยวใส่บ้านขี้ใส่บ้านโลดพี่น้อง เออ แจก เท้าดำไหมเท้าดำไหมน่ะ <laughs> มันร้อนติลูก ฮะ ร้อนเหรอ บอกมามีสิ แจก ปุ๊บพิวพิวพิว พิวพิว แจกหมู ลมปานใดก็ยังดังไฟอยู่ข่อยก็ระวังอยู่ดอกพี่น้องข่อยเอาน้ำมา เอาน้ำมาขวางไว้อยู่หั่นนะ หาแนวงมปึ๊บโลดดอกก็เที่ยว่ามันปลิวหั่นนะ ข้อยก็ย้านอยู่พ่อใหญ่นี่ว่าเอ้ยไปไปเอ้ยเฮ็ดดังอิหยังข่อยก็อดบ่ได้เนาะพี่น้องพอแลงมาข่อยก็อยากหาแนวปิ้งย่างเอาโลดหั้นนะ เออเป็นจั่งซั้นตั่ว แต่ว่าข่อยมีน้ำตั้งอยู่ดอกพี่น้องน้ำถังน้ำตั้งเรียงหลายสายไว้หั้นนะ เที่ยหยังจั่งใดขึ้นก็สิงมปุ๊บโลดเที่ยมันเอาทัน ใส่แนวงมโอ้ เครื่องบินมาแล้วเจ้ะ สนามบิน สนามบินล็อกฟอร์ดก็บ่ไกลกันกับกับเมืองนี่พี่น้องเมืองเก่าข่อยเนาะ อันนี้เมืองใหม่ บ่ไกลกัน ติดกันนะนะพี่น้องเป็นเมืองที่ติดกันนะนะ เพราะว่าพ่อใหญ่นี่ก็ยังอันอันกลับไปเฮ็ดงานหม้องเก่าอยู่อันบ่แม่นว่ากลับดอกก็เฮ็ดงานหม้องเก่าแหละพี่น้องหมายความว่าเที่ยวไปเที่ยวมาหั้นนะ อืม โอ้ย เฮาก็ห้าสิบสามปี พ่อใหญ่ ข้อยก็เอิ้นพ่อใหญ่ไปซั้นล่ะเพิ่นก็สิพ่อใหญ่อีหลีล่ะเนาะ เพิ่นเป็นขี้โรคข้อยก็เอิ้นเพิ่น ว่าพ่อใหญ่นั่นล่ะโอ้ย ผิงไฟไปในโตถ้าเอาถ่านมันนะพี่น้องถ้าย่างไก่ ถ่านก็มีอยู่ดอกหวาแต่ว่าหั้น อั่น ข้อยอยากเอาถ่านจากฟืนนั่นนะ อืม อยู่ในหม้องเก็บฟืนพู้น อืม มันยังบ่ทันได้ อั่น ทำความสะอาดได้ปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันยังอากาศยังแบบบ่อยากออกบ้านนะ อากาศยังหนาวอยู่หั้นน่ะ ออกได้ก็พอมา อั่น ปิ้งย่างซื่อซื่อแต่ว่าบ่พอสิมาทำความสะอาดกวาดแปนอิหยังจั่งซี้นะ ข้อยคิดว่าข้อยสิบ่กวาดดอกใบไม้มัน ข้อยสิเอาไว้ให้มันเห็ดเกิดนะพี่น้อง ให้มันเป็นซากพืชซากสัตว์อยู่นี่ โอ้ย ท้องฟ้ามืดครึ้มมาแล้ว มืดสลัวมาแล้ว อันนี้ตอนกลางวัน เอ๊ย ตอน ตอนค่ำเด้อพี่น้อง ตอนค่ำ เบิ่งงัวเขารวมกลุ่มเนาะพี่น้องมื้อนี้ เขา เขา เขายืนรวมกลุ่มกันอยู่งัว เขาว่าฝนสิตกบ่ มารวมกลุ่มกันน้อ เพราะว่าพ่อใหญ่สกอตว่า พ่อใหญ่นี่ว่า ถ้าฝนบ้านเจ้าเจ้าบ่เคยสังเกตซั้นบ่ว่าซั้นเพิ่นว่า ถ้าฝนสิตกหรือฟ้าลมมาจั่งซี้ เขาสิรวมกลุ่มกันตั่ว ถ้าฟ้าครึ้มมาเหมือนสัญญาณบอกเขา เขาก็รู้เนาะ เขาสิรวมตัวกันว่าซั้นพ่อใหญ่ว่า ข้อยก็ฟังเพิ่นว่า อืม เบิ่งสิงสาราสัตว์เขาร้องพี่น้อง นี่อยู่ต้นไม้ต้นใหญ่ใหญ่นี่พี่น้อง อั่น โกนเดะ อั่น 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 มัน มันสิมีกระรอกสีดำพี่น้อง กระรอกสีดำอาศัยอยู่ในโกนนั่นพี่น้อง พู้นนำ นำรังนำยอดอันนั้นก็เป็นรังเป็นรังอยู่พู้น เป็นพวกกระรอกพวกอิหยังนี่มัน มันมา อั่น ทำรังหนาหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติมัน เก็บใบไม้ขึ้นไปเฮ็ดรัง